สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกๆท่านครับ นี่คือเครื่องผ่ามะพร้าวมหาชัยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงจัดโปรพิเศษนะครับ เป็นรุ่นฉลองครบรอบ 10 ปีนะครับ ตอนนี้บางรุ่นใกล้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเดี๋ยวจะไปส่งให้กับลูกค้าทางชลบุรีนะครับ เดี๋ยวจะผ่าให้ลูกค้าดูคุณสมบัติของเครื่องผ่ามะพร้าวมหาชัยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เมื่อเปิดเครื่องแล้วอย่างนี้นะครับ เปิดสวิตช์ทำงานแล้ว แต่หมายถึงว่าเครื่องจะเงียบอย่างนี้เลย ต่อเมื่อเรากดสวิตช์ กดผ่าเครื่องถึงจะทำงานนะครับ ปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับ เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะครับ นะฮะเรายกมีดขึ้นมา พอวางไปปุ๊บนะครับเราก็กดผ่าได้เลย ลักษณะอย่างนี้ พอกดผ่าเสร็จปุ๊บนะแล้วก็เอาออกแล้วก็ต่อเนื่องได้เลยนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ นะเดี๋ยวจะผ่าลูกเปลือกสีน้ำตาลให้ดูอีกสักลูกหนึ่งนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กดผ่า เห็นไหมครับ นี่คือกะลา ดำๆเปลือกสีน้ำตาลนะครับผ่าออกมาแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ช่วงนี้อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วว่าเป็นช่วงโปรนะครับ ใกล้หมดแล้วท่านใดต้องการเครื่องผ่ามะพร้าวในราคาโปร 10 ปีเนี่ยนะครับ ก็สั่งจองเข้ามาได้ที่ 0924141566 ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ